หันไป
เกาเหลาออกเลย เกาเหลาออกเลย
หันมา เออ หันมา เออ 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 หันมึงพร้อมกันมึง โอ้ย มา เออ หันมาพร้อมกัน เออ เออ หันมา บน ลุก เออ เออ
อ่ะ คนน้อยๆ แล้วไปเบียดแต่อ้ายน่ะเนาะ
มา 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 ไป มา ไป พูน องค์พูน พี่ดาวองค์พูน
<laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยว พี่ดาวนอนลง พี่ดาวนอนลง เออ เอา เขาอยากเบียดพี่เขา สร้างเขา อ่ะ
ไม่ได้เฮ็ดได้งามเลยมื้อนี้
งามอยู่ งามอยู่ รับพรเด้อ
ไป ย่างไป จะจอน้ำหนาเลย ไป ไปอาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรครับผม โอ้โห ดู มีคนมองด้วย พี่ดาวจับหางมีคนมองด้วย เออ มีคนมองด้วย ไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาสองแสบเราใส่บาตรนะคะ โอ้ แสบเล็กกับแสบใหญ่ โอ้ แกบลงไม่ได้พี่ดาว แกบลงไม่ได้ พี่ปื้มยังไม่ชิดพี่ดาวเลย มันต้องชิดพี่ดาวมันถึงจะนอนได้ เออ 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 มันต้องติดพี่ดาวแล้วก็เบียดพี่ดาวมันถึงจะนอนได้ ถ้าให้หนูนอนห่างพี่ดาวหนูนอนไม่ได้
ชิดด้วยชิด
โธ่ ไปเปิดน้ำดิ ดูพี่ดาวนิ่งมากเลย แต่ว่าจอจอกว่าจะเสร็จนะคะ ต้องใช้เวลานานกว่าพี่ดาวอีก ตัวเล็กกว่าเขาแต่ใช้เวลานานกว่าเขา
คือจะมาสาว
โอ้หนุนตักพี่ดาวมีความสุข
เอา
เออนอนหนุนตักพี่ดาวมีความสุขมากเลย
นี่มันลงมาเลย เอา ที่ขามันหนัก เอา
เออนอนหนุนตักพี่ดาว มีความสุขเลย มีความสุขจังเลย
เอา ให้ขามัน โอ้โอ้ถึงหน้าเขา ดูเรื่อยๆ โอ้ยถึงหน้าเขา
ตาสิถึกง่าพี่ดาวนะแม่ว่า
นอนละถูไปเรื่อยขึ้นขาขา
เบิ่งหน้าเพิ่นส้นใหม่เป็นบุกหูสามเป่าเมื่อละดาวนะ มือนี่แหม่ด้านเมื่อละนะ ส้นแต่กกหลัก ดังแมบเมิด หน้าเป็นแป้วเมิดหินบอลนั่นในมือ
อุ้ยยังไง เขาลองตื่นแต่เช้า
เออ
ทักมาเนี่ยแต่เช้า สบายครับ
ดูนะคะเนื้อนาง กลับมาเป็นชั้นๆแล้วนะคะ
นอนเลย ระวังเด้อขาลันเด้อ
เนื้อนางกลับมาเป็นชั้นๆแล้ว โอ้จักสิลูกจักสินอนเนาะ
ผู้ใดก็นอนนี่
เออน่ะพี่ปื้มขึ้นจี้แล้วเออน่ะ เออน่ะพี่ปื้มขึ้นจี้แล้วเออน่ะ โอ้พี่ปื้มขึ้นจี้แล้ว พี่มาขึ้น มาถูทั้งดากเนี่ยพี่
โอ๊ยโอ
โอ้
ย้
ย
ทำง่ายเขาเดินนะ อ่ะพ่อลุกขึ้น
บ่ลุกแล้ว
ลุกขึ้น
บ่ลุกแล้ว
ลุกไปลุกลุก ลุก ลุกยังไง เอา สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังฮะสวัสดี FC หรือยังครับสวยๆตาสวยครับ
จ้า
ตาสวย ตาครับ
เออ
ครับ ดีละ เก่งเก่งเก่ง เขาถือกระตาขั้นมึงขั้นความขันมึงเอา เอาลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เอาลง
เนี่ยน้อยแจบลงปุ๊บก็ไปเบียดแต่อ้ายโลดใด
เอาลง เอา ขันมา มา ขันมา มาเดี๋ยวได้ขันไป
เกาเหลาออกเลยเกาเหลาออกเลย
มา ขันมา ขันมา ขันมึงความขันมึงถอยมา ขันมาความขัน ขันมา บน สูง มาสูง สูง เก่งเก่งเก่งลูก เก่งทั้งสองเลย
พระอาจารย์มาแล้ว สองสีพี่น้องก็จะใส่บาตร
มา มาลง
จันเจ้านอนลง
เดี๋ยวให้เจ้ากับดาวข้ามไป
อ่ะคนหน่อยๆแล้วไปเบียดแต่อ้ายน่ะเนาะ
มา มา ไปฮือ มา ข้ามไป พูนองค์พูนอีดาองค์พูน
<laughs> โอ้ยเนาะ
มา
เดี๋ยวพี่ดาวนอนลงพี่ดาวนอนลง เออ เอาเขาอยากเบียดพี่เขาสร้างเขา อ่ะ
ไม่ได้เฮ็ดได้งามเลยมื้อนี้
งามอยู่งามอยู่ รับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะ
สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สาธุกัน เอาสาธุ เสียง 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 กราบลง เสียง เสียง เจ้า สาธุกัน
จ้าก่อนลูก
จ้าก่อน
เออ เสียงแหม
จ้า เสียง
เก่ง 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 เก่ง
เก่ง เก่ง เก่ง มัน
ยอดเลย
ปลูกสวนสัตว์จ้า โอ้ เก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้
จักรยานน้ำ
เออ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
กิน เนี่ย เวลาออกงานอีหลาสอง
เออ
คนก็ล่ะ
นะคะ
ออกงานพร้อมพี่ดาว
FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสองสีพี่น้องด้วยนะคะ ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดองกะดอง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  เฮ้ย ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดองกะดอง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  เออ ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดองกะดอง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  เฮ้ย ดองดอง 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 เฮ้ย ดองดองกะดอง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  เฮ้ย เออ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันมาเยอะๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆ เป็นกำลังใจให้สองสีพี่น้องนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า